ครับ สวัสดีครับ ผมฮาจิอาหมิงเครื่องจักรกลกำแพงแสนนครปฐมนะครับ วันนี้พามาดูรถใหม่นะครับ เพิ่งจะเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ รถสถานะพร้อมส่งมอบนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับ เป็นตัว Kubota นะครับ U35 รุ่น 6 นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ คันนี้รถปี 62 เลยนะครับ รถปีใหม่นะครับ ก็คันนี้เป็นตัว ขนาด 3.5 ตันนะครับ มีลายหัวเจาะ piping นะครับ แล้วก็เป็นคอนโซลสั้นปั๊มนิ้วนะครับ โซ่เหล็กผ่านด้านหน้านะครับ หลังคานิรภัยนะครับ 4 เสานะครับ พร้อมกับการจะส่งให้ฟรีนะครับ เก็บรายละเอียดให้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ เก็บรั่วซึมนะครับ เช็คระบบนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ ราคาคันนี้อยู่ 400,000 ปลายๆนะครับ 400,000 ปลายๆนะครับรอโดยการจะส่งให้ฟรีครับ เก็บงานเรียบร้อย พาไปดูกันนะครับว่าเริ่มต้นจากอะไร อย่างแรกก็พาไปดูโซ่ก่อนเลยนะครับ ว่าโซ่ช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ ช่วงล่างสีเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเก็บสีอะไรเลยนะครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิม 100% แล้วก็เริ่มจากผ่านด้านหน้านะครับ ก็รายละเอียดเดิมๆนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานตามปกตินะครับ แต่ว่าสีสันก็ ถือว่าโอเคนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ ผมไม่ได้มีการเก็บสีอะไรใดๆนะครับ พลาสติกต่างๆ ยางนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ ไม่มีขาดเลยนะฮะ เบาะนั่งเดิมๆไม่มีขาด หน้าจอปุ่มกดอะไรอยู่ในสภาพดีหมดนะครับ หน้าจอปุ่มกดอะไรอยู่ในสภาพดีหมดนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับ หุ้มสายเดิมหุ้มอยู่ครบทุกเส้นนะครับ ก็ระบบอะไรต่างๆ ก็ยังโอเคหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับรุ่นเก่านะครับ เรื่องอะไหล่อะไรต่างๆก็สบายนะครับ แต่ระบบมันจะเป็นระบบใหม่นะครับ การขับขี่ ระบบ control รถจะนิ่มนะครับ รถตัวนี้ control จะนิ่ม แล้วก็ไวนะครับ การทำงานไวหวือหวาครับคันนี้ รถหวือหวาเลยนะครับ การทำงานไวนะ แล้วก็โซ่ช่วงล่างนะครับ นี่เดิมๆมาเลยนะครับริ้วรอยแห้งๆเลยครับเนี่ย รถแห้งๆเดิมๆเลยครับ รถแห้งๆเดิมๆเฟรมสวยๆครับ สีสันตูดรายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเนี่ย สีสวยอะไรสวยครับริ้วรอยการทำงานน้อยครับเนี่ย มีเล็กๆน้อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นสีเดิมหมดเลย แล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบของยันมานะครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบยันมา รหัส D1703 นะครับ เครื่องเดียวตัว K91 เลยนะครับ เครื่องเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ อะไรต่างๆบูชสลักอะไรเงี้ยใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ ตัวนี้จะน้ำหนักเยอะกว่านะครับ แล้วก็ เรื่องระบบอะไรเงี้ยจะขับนิ่มกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ เป็นรุ่น 6 รายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยพาดูเลย กองอะไรต่างๆนะครับ ผมพายัดเข้าไปดูทุกซอกเลยนะครับ เนี่ยพวกเครื่อง ริ้วรอยการถอดอะไรไม่มีเลยนะครับ เดิมๆรอย mark เดิมๆเลยครับเนี่ยรอย mark เดิมๆเครื่องเดิมๆเลยครับ ไดชาร์จใส่ปิ้งนะครับ ผมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ลูกค้ามีบริการจะส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านเรานะครับ ผมอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ อยู่ข้างสถานีตำรวจ กระตีบนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม search Google ได้เลยนะครับ ทักไลน์มาขอรูปขอ ID เพิ่มได้นะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังเพิ่งเสร็จนะครับ ลงมารีวิวให้ดูกันเลย แล้วก็พวกเฟรมช่วงล่างอะไรก็สวยหมดเลยนะครับ เนี่ย สวยสีเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ แผงหม้อน้ำต่างๆก็ยัง ไม่มีล้มไม่มีอะไรนะครับ วิธีเปิดก็จะกัดกดขึ้นอย่างนี้ครับปึ๊ก เราก็เปิดดูได้เลยครับ คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ ราวๆ 60% ครับ 700,000 บาท ประหยัดรถใหม่ประมาณ 700,000 บาท รถใหม่อยู่ 1,180,000 บาทครับ คันนี้มือสองผมขายอยู่ 400,000 ปลายๆครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้ครับ เก็บรายละเอียดรั่วซึมให้เรียบร้อยครับเนี่ย รอย mark อะไรคือการที่เรา mark สายนะครับจัดการเปลี่ยน O-ring แพแบตเตอรี่เดิมเขานะครับ เป็นของ Panasonic แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ด้านนี้ แล้วก็หม้อน้ำจะอยู่ด้านในนู้นนะครับ เปิดทำงานง่ายครับคันนี้ เวลาปิดก็จะปิดแบบ แผง control จะอยู่ด้านข้างครับ แผง control จะอยู่ด้านข้าง เวลาเราทำงาน เวลาเราเช็คอะไรมันเปิดง่ายครับ ไม่ได้อยู่ใต้เท้าครับ หรือง่ายดูแลง่ายนะครับคูโบต้าแล้วก็มีอะไรสามารถ มีศูนย์บริการทั่วประเทศไทยครับคูโบต้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่หรือไม่ก็ตรวจเช็คอะไรต่างๆได้หมดเลยครับ มีลายหัวเจาะให้ด้วยครับคันนี้มีลาย piping หัวเจาะ สามารถเหยียบแยกกระแทกได้เลยครับ ติดอุปกรณ์เสริม สว่านหมุน หัวเจาะกระแทกปูนนะครับ หรือไม่ก็ตอนนี้กำลังนิยมครับหางตัดหญ้านะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยครับ สามารถปรับหมุนซ้ายหมุนขวาได้แยกปูนได้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆ ก็คันนี้ก็สถานะพร้อมจำหน่ายนะครับ 400,000 ปลายๆนะครับ 400,000 ปลายๆเลย ก็ ส่วนลดผมมีให้นะครับ ส่วนลดผมมีให้ แล้วก็บริการจัดส่งนะครับ ราคาก็มาตรฐานนะครับ รถ อยู่ในสภาพดีนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจU35รุ่น6นะครับคูโบต้า เอาไปใช้งานอะไรเงี้ย ก็ลองเข้ามาดูสอบถามกันดูได้นะครับ ผมน้องช้างนะครับฮาจีมิงเครื่องจักรกลก็ สวัสดีครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามกันเยอะนะครับ สวัสดีครับ